น้ำปลาร้าตำนัวตัวจริงยืนหนึ่งเรื่องน้ำปลาร้าคว้า3รางวัลใหญ่แห่งปี ถือเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจหญิงมากความสามารถที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากอยู่ในขณะนี้ค่ะสำหรับคุณนินิวนิภารัตน์สาลิกา ผู้บริหารบริษัทไทยโคริโนมิโมโนจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำปลาร้าปรุงรสชื่อดังแบรนด์ตำนัว ที่ล่าสุดถูกรับคัดเลือกให้เข้ารับ 3 รางวัลใหญ่แห่งปี จากสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ที่ได้ร่วมกับสมาคมธุรกิจอาเซียน สภาประชาสังคมแห่งประเทศไทย และกลุ่มสหการอุตสาหกรรมภาคเอเชีย จัดขึ้นกับรางวัลผู้บริหารดีเด่นประจำปี 2566 Manager Award 2023 รางวัลอุตสาหกรรมไทยยอดเยี่ยมแห่งปี 2566 Thailand Industry of the Year และรางวัลการประเมินธุรกิจและผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งปี Asia Product Award 2023 ซึ่งจัดไปเมื่อวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมา ณ หอประชุมการตรัฐกองทัพอากาศ โดยมีพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลดังกล่าวค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนินิวนิพารัตน์สาริกานะคะ เป็น CEO น้ำปลาร้าตำนัวค่ะ วันนี้เราก็รับรางวัล 3 รางวัลเลยค่ะ ก็เป็นผู้จัดการดีเด่นค่ะ แล้วก็รางวัลอุตสาหกรรมไทย แล้วก็รางวัล Asian Product Award ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะกับ3รางวัลที่ได้รับวันนี้
รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่
ถือเป็นเครื่องหมายการันตีของผลิตภัณฑ์ของเราได้เลย
ใช่ค่ะ มั่นใจได้เลยว่าคุณภาพของเราได้รับมาตรฐานทั้ง GMP HACCP แล้วก็ฮาลาลค่ะ อีกทั้งโรงงานเราก็รับผลิตแบรนด์ OEM ด้วยค่ะ ใช่
อยากให้พูดถึงธุรกิจของเราหน่อยค่ะเป็นน้ำปลาร้านอกจากน้ำปลาร้าแล้วก็รับผลิตด้วยอะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ทางโรงเรารับสร้างแบรนด์นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากทำแบรนด์สินค้า เรารับทำก็คือตั้งแต่ออกแบบผลิตภัณฑ์ มีครบจบที่นี่เลยอะค่ะ ใช่
แล้วน้ำปลาร้าตัวนี้ของเราเอง
อยากให้
feedback เป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ตรงนี้ยอดขายดีมากๆเลยค่ะ
ออกมานานหรือยังเอ่ย
ออกมาประมาณ 5 ปีแล้วค่ะ ใช่
ในส่วนของน้ำปลาร้าตำนัวอันนี้เรามีสูตรเดียวใช่ไหมคะหรือว่าเราจะมีพัฒนาสูตรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ตอนนี้มีอยู่ 4 สูตรค่ะ ก็สูตรดั้งเดิม สูตรดับเบิลโหน่งค่ะ แล้วก็สูตรกัญชา แล้วก็สูตรอโรมาค่ะ
สูตรไหนที่ได้รับกระแสนิยมที่สุดอะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็น the best seller อยู่
เออ
ใช่ค่ะสำหรับสูตรดับเบิลโหน่งก็สำหรับคนที่ชอบทานแบบรสอีสาน original เลยค่ะส่วนสูตรกัญชาก็โดยเฉพาะสำหรับคนที่แบบชอบน้ำปลาร้ากัญชาแล้วก็สูตรเหมือนแบบน้ำปลาร้าอารมณ์ดีอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สูตรอโรมาสำหรับคนที่ไม่ชอบทานน้ำปลาร้ามากค่ะกลิ่นน้ำปลาร้าจะไม่แรงใช่
อย่างเราเป็นโรงงานอนาคตจะมีแบบแตกลายเป็นแบบผลิตภัณฑ์อย่างอื่นไหมคะ
ตอนนี้ของเราก็จะมีน้ำพริกเผาค่ะลายซอสก็จะมีค่ะ เรารับทำ OEM ด้วยใช่
ในเรื่องของแบรนด์ต่างๆที่มาร่วมผลิตกับเราเนี่ยเราต้องการที่จะแบบว่ามอบอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างที่เขามาเลือกผลิตกับโรงงานของเราอะค่ะเขาจะได้ทั้งเรื่องในเรื่องการออกแบบด้วยไหมหรือว่า one stop service ในที่ที่เดียวเลย
อ๋อ One Stop Service ในที่นี้ก็คือ1ออกแบบเราดีลทุกอย่างให้หมดเลยแล้วก็รับทำ PR ด้วยค่ะสื่อโฆษณาด้วย
อะการตลาดของเราเรามองไว้ยังไงบ้างคะตอนนี้เห็นเป็นสปอนนางงามด้วยเออ
ใช่ค่ะ ใช่ทางนิวก็อยากเจาะหลายๆกลุ่มของลูกค้าใช่ค่ะก็เลยอยากจะทำการตลาดแบบให้ครบวงจรใช่
ค่ะ อะปีหน้าเราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆของตำนัวอีกบ้างไหมคะ
ปีหน้าก็ยังมีสินค้าที่เราจะออกมาอยู่ค่ะแต่ตอนนี้เราขออุบไว้ก่อน
อะฝากถึงลูกค้าหลายๆคนหน่อยค่ะที่ เป็นแฟนคลับของแบรนด์เราให้เขาหันมาเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ขอให้ทดลองสินค้าดูก่อนนะคะมั่นใจได้เลยค่ะว่ารสชาติของเราอร่อยกลมกล่อมเรามีหลายสูตรให้เลือกค่ะเหมาะกับทุกกลุ่มเลยใช่
ค่ะสำหรับใครที่อยากจะมาร่วมผลิตที่โรงงานหรือว่าสนใจที่อยากจะสั่งซื้อตัวน้ำปลาร้าเองก็ดีอย่างเงี้ยค่ะสามารถติดตามแล้วก็สั่งซื้อได้ทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
ค่ะ ผ่านช่องทาง Facebook ก็น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัวค่ะผ่านช่องทาง TikTok ก็ TikTok Official เอ๊ยตำนัว Official ค่ะ
มีค่ะ
ใช่ค่ะผ่าน LINE แอดก็ตำนัว Official เหมือนกัน
อันนี้เรามีวางขายออฟไลน์หน้าร้านด้วยไหมคะ
มีค่ะ
ตรงไหนได้บ้างคะ
สามารถซื้อได้ที่ ห้างซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปเลยค่ะแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาค่ะ